อุ้ยชุดที่อยากได้ชุดแมวมงกุฎไม่มีแม่งเอ้ย
เฮ้ย
ไอ้มงกุฎไม่พอซื้อชุดแมว
เฮีย มึงพูดเฮียอะไรนะมึงพูดเฮียอะไรเนี่ยกูไม่เข้าใจ
จะเอาชุดอ่ะผมจะเอาชุดอ่ะ
ชุดอะไรมึงพูดถึงอะไร
เขาจะเอาชุดอ่ะ
ชุดอะไรกูจะไม่มีเฮียอะไรเลยเพชร
พี่มอนน้องจะเอาชุดแต่น้องตังไม่ถึงตรงร้านค้าร้านค้า
ดู ชุดไหนอะ มึงดูกู ร้านค้าอ่าเข้าไปร้านค้าปุ๊บ
เห็นไหมมีชุดขายตังไม่พอซื้อชุด
อ่าใช่มงกุฎมีห้าอันอะไรใช่ไหมนะมงกุฎได้หามาไง
เออ ก็ชนะไง
เอาชนะ
ชนะคือหนึ่งมงอ่ะต้องใช้ห้ามงคือต้องชนะห้าตา
ชิบหายชนะห้าตายชิ mission แรกกูยังไม่ผ่านเลย ตัวนี้ก็นะวันนี้อยู่เกม
แบบ
Fall gays นะก็คือ อยู่กับไอเพชรครับไม่รู้จำได้ก็จำได้
สวัสดีครับ
<laughs> จำได้กันหรือเปล่านะ ไม่ได้เล่นด้วยกันนี่
หายไปหน้าไปนาน
โอ้ย ไม่รู้กี่เดือนนะ
อืม
คือพวกเราไม่ได้มีปัญหากันกูกูไม่ได้มีปัญหาทะเลาะกันนะเว้ยกูไม่เวลาไม่ตรงกัน
เวลาไม่ตรงกันสักที
อย่างเกมเพี้ยนอ่ะคือคุยกันเป็นเดือนเดือนกว่าๆว่าแบบเอ้ยเล่น
ตั้งแต่มันตั้งแต่มันเปิดอ่ะจนตอนเนี้ยเพิ่งได้เล่นด้วยกัน
เออว่า เอ้แบบว่าเอ้ยเกมเปิดใหม่น่าสนใจแบบพี่มอสเล่นเกมนี้ไหมนี่ไหม แต่ว่า
เล่นเล่น
เล่นแต่ว่าผ่านเดือนนึงเพิ่งเล่นด้วยกัน
พี่มอสทักมาเพชรวันนั้นว่างไหมผมไม่ว่างหรอพี่แล้ววันนี้พี่ว่างไหมพี่มอสพี่ไม่ว่างเหรอ
เออ มันว่าไม่ตรงกันอะเออ
ก็จะตรงกัน
จะได้ แต่ว่า
มาดูสิพี่มอสอย่าตกรอบแรกนะพี่
กูจะพยายาม คือผม ไม่รอไม่ได้ประมาณตาตาสองตาแล้วมันค้างไว้ทุกคนนะผมเลยไม่เล่นต่อเลย คือกูยังไม่ผ่าน mission แรกเลยแบบด่านแรกอ่ะ กูยังไม่ผ่านเลยเพชรสอนหน่อยว่าการบังคับเบื้องต้นนี่คือพี่รู้แค่เดินหน้าถอยหลังพวกเนี้ย
เออก็คือ
แล้ว
spacebar กระโดดไง
อ่ะสปากระโดดแล้ว
ถ้าเกิดตอนกระโดดแล้วคลิกขวามันจะพุ่ง
อ่ะคลิกขวาโอเคแล้วคลิกซ้ายอ่ะ
กด คลิกซ้ายก็ไม่รู้
อ้าว
คลิกซ้ายคลิกซ้ายแทบไม่ได้คลิกเลย
what the fuck แล้วมันดึงกันไงดึงดึงกระชากลากถูกกันไง
คลิกกด shift กด shift กด shift เพื่อดึงกระชากใช่ไปใกล้ๆแล้วกด
กดชิป อ๋อ
shift มันจะชูมือแล้วจับ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
ถ้าเกิดกระโดดแล้วกด shift ตรงกำแพงมันจะเกาะกำแพง
กระโดดแล้วกดชิปตรงกำแพงโอเคโอเคเฮ้ยพี่อยู่ข้างหน้าเว้ยข้างหน้าสุดเลยเพชรเพชรอยู่ตรงไหนอะ
ก็ปีนขึ้น โอ้ผมไม่เห็นพี่อ่ะ
พี่อยู่ข้างหน้าพี่เนี่ยพี่พี่โดดพี่โดดอยู่พี่โดดอยู่พี่โดดอยู่เห็นไหมเห็นไหม
พี่มอสมันจะมีพี่ เห็นแล้วพี่มอสผมอยู่ขวาพี่อ่ะ
ขวาขวาไง
เพื่อนกันมันจะมีเพื่อนเพื่อนกันมันจะมีนะไอ้สัญลักษณ์บนหัว
ซ้ายบนหัว ครับฮะฮะ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ทำไมกูอยู่คนกูอยู่คนท้ายกูอยู่คนท้ายกูอยู่คนท้ายอะ
ผมนำผมนำผมเป็นผู้นำพี่มอสผมเป็นผมเป็น
กูไม่นำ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 
ผมเป็นหน่วยนำแล้ว
กูไม่นำกูไม่นำเฮ้ยอย่าอย่า อย่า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  เฮ้ยยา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 เฮ้ยขึ้นไปดิ
พี่มอสอยู่ไหน
ให้กู กูอยู่ลายท้ายสุดเลยเพชรอยู่ท้ายสุดเลย
พี่พี่มอสจะทันไหมเนี่ย
กูท้ายสุดเลย
โอ้ยโดนชน
อย่าชนกู
พี่มอสอยู่ไหน
ท้ายสุดท้ายสุดกูล่วงเพชรกูล่วงกูล่วงเพชร เพชรโอ้โหคนเพียบเลย
โอ้ย
อย่าอย่า
พี่มอสผมอยู่หน้าเส้นชัยรอพี่อยู่
พี่ลองพยายามพี่ลองไปว่ากูล่วงเพชรกูล่วงเอามันมี
ไอ้โดนโดนโดนผลักเข้า
มันมีเหวมันมีเหวมันมีเหวเพชร
พี่มอสวิ่งพี่วิ่ง
วิ่งอยู่ พี่วิ่งอยู่
วิ่ง
พี่พยายามอยู่
พี่วิ่ง พี่มอสตัวไหนวะ
โอ้ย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 
ตัวนี้วะเนี่ย
ตัวเฮ้ยเฮ้ย
เอาเรือตกรอบ
ไอ้สัตว์
พี่มอส
ไม่เลย แล้วก็
พี่มอสเลขผมสองสี่สามหกนะพี่สองสี่หกสาม
สองสี่สามหกสองสี่หกสาม
สองสี่หก มันจะดูทางซ้ายล่างว่าพี่ดูใครอยู่อะผมสองสี่หกสามนะพี่มานั่งดูผมเล่นต่อ
สายสายล่างโอเคโอเคกูตกรอบแล้ว
เนี่ยอยากได้ชุดแมวพี่มอสดูแมวดีแมวหุ่นยนต์
ไม่เวงมึง มึงพากูผ่านรอบแรกได้ก่อนไอ้สัส
ตัววิ่งวิ่งอยู่พี่มอสตอนแรกพี่มอสวิ่งนำทำไมล่วงมาอยู่ข้างหลังกูได้วะ
กู กูสตาร์ทกูอยู่หน้าสุดเลยเว้ยสตาร์ทอยู่หน้าสุดเลยเว้ย
เออสตาร์ทอยู่หน้าสุดผมอยู่เกือบหลังอะ
แล้วจะรู้ไงแบบว่าใครแบบมันหมดเวลาตอนไหนวะ มันเวลาบอกไหม
มันจะมีขวาบนอ่ะมันจะมีขวาบนดูคนเข้ารอบ
ขวาบนเหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวกูจะดูตัวมึงยังไงต้องกดเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงกูดูตัวมึงอะ
กดเปลี่ยนตัวอะไรวะ คิว อี วะ
คิว อี อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง พี่เชียร์น้องเอง
เนี่ย
เรียกอะไร
เออเลขกูเรียกอะไรวะสองสี่หกสามมั้ง
สองสี่หกสาม
ใส่หมวกเบสบอลอ่ะ
สองมึงอยู่ไหนเนี่ย
ชุดเบสบอลไง
เจอแล้ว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 เพชรผมเห็นแล้ว ทุกคนมาให้กำลังใจให้กำลังใจถ้าแพ้เราต้องตอกย้ำมัน
วิ่งแล้ว ขอบคุณ
<laughs> ใช่มันแพ้เพชรวิ่งดิ ผมดูเทคนิคในการของเพชรนะว่ามันเล่นยังไง <laughs> ผมศึกษาเทคนิคการเล่นของน้องเพชรนะครับเพราะว่าเขาเล่นมานานอ่ะเขาน่าจะมีประสบการณ์มากกว่าผมมากกว่าหลายเท่า
ได้ล่วง เหรอ
เขาจะต้องผ่านด่านนี้อย่างแน่นอนทุกคนครับถ้าไม่ผ่านก็ทุกคนก็ด่ามันเลยโง่
ดึงใครดึงกูเนี่ย
<laughs> ไปดิสู้มันดิเพชรมันเบียดมึงไงตัวเบสบอลข้างๆมึงไงเห็นไหมเอาแล้วมึงเบียดมันตกดิเบียดมันเบียดมัน
วิ่ง เออรู้มันเบียดเดี๋ยวมึงจะโดนกูดิ
เบียดมันเอาไว้ตกดิเออ
เฮ้ยไอ้ใครไอ้เด็กเหี้ย
เฮ้ยเพชรไอ้เพชรไอ้เพชรเพชรมัน
อ่ะ
ไอ้เหี้ย คนปั่นอะไรสัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยพี่ไปปัดไปจับเขาทำไมก็ไม่รู้
ไอ้เอ้ย ไปไปเฮียไก่เฮียไก่เฮียไก่
ไม่เล่นนานพี่ไม่เล่นนานฝีมือตก
กู
เฮ้ย
กูไม่ได้เล่นเลยไปดิเพชร
ห้ามล่วงแล้วตรงนี้คือห้ามล่วงแล้วอย่าอย่าเด็กอย่าเป็นเด็กเหี้ยกับกูไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้เพชร
กระโดดชนแล้วล่วงเลย
ตายแล้วเหรอ
ตกน้ำแล้ว
โอ้โห
เหี้ยตกรอบเออมีคนตกรอบรัวๆเลย
ไม่นะ เรา เราก็ต้องรอเหรอ
ก็ออกออกเลยก็ได้ อี เอส ซี อ่ะ
โอเคไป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 แล้วไปออก
ไม่เล่นนาน เล่นด่านนี้ไม่รอด
ไอ้เพชรกูค้าง กูค้างนั่นนี่อีกอ่ะ
หายอีกแล้วเนี่ย
อืมทำกูกูค้าง เพชร
ทำยังไงดีพี่มอสค้างอะ
กูต้องออกกูต้องออกเข้าใหม่อ่ะกูต้องออกเข้าใหม่อ่ะ
อ่าอ๋อ
พี่ยังพี่ยังเชื่อมั่นในหัวสิงโตพี่อยู่เว้ยพี่ว่าเราเราเราทำได้เว้ย
ผมขอเป็นไดโนเสาร์แล้วกัน
อ่าพี่ว่าเราทำได้เว้ย
เราต้องทำได้สักแชมป์เลยต้องสักแชมป์
ไม่ต้องแบบมึงพากูผ่านรอบแรกกันได้ก่อน
<laughs> ไอ้เหี้ยกูจะพาพี่มอสผ่านรอบแรกภารกิจแรกกูต้องพาแม่งผ่านรอบแรกอะเนี่ย ยากกว่าแชมป์อีกมั้งเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเจ้พี่พี่มีมีมีอะไรพัฒนาการที่ค่อนข้างไวพี่เรียนรู้ค่อนข้างค่อนข้างไวเว้ย ขอที่ศึกษาซึมซับเล่นไปประมาณสักสองร้อยกว่าตาพี่ว่าพี่สามารถผ่าน
เออจริงเหรอ
mission แรกได้
ก็เพิ่งได้กี่ตานะ
<laughs> สองร้อยตา
เย็ดเก้
คุณออกเข้าไปมาสองร้อยสองร้อยรอบ
ใช่ก็ประมาณนั้นนะเอาเข้ามาสองร้อยรอบ
พี่ว่าถ้าเกิดเราอยู่หน้าสุดเราถูกเราจะถูกแบบคนอื่นดึงเว้ยแล้วเราเราแผนการเราตอนแรกเราต้องอยู่ท้ายสุดเว้ยเราเราต่อคนอื่นไปก่อน
อ๋อได้ได้
ว่ามันจะเบียดกันไงถ้าเกิดเราไปคนท้ายเพราะมันก็เบียดกันตกกันหมดแล้วไงเราก็ค่อยแบบทางเราก็สะดวกแล้วไง
แล้วก็ค่อยทางทางโล่งใช่ไหม
อ่าใช่ใช่มันคือแผนการที่วางเอาไว้เว้ย
สุดยอด เออด่านนี้ด้วย
ด่านนี้ด้วย มึงพูดว่าด่านด้วยแสดงมึงเคยรู้ใช่ไหมว่าด่านนี้เล่นยังไง
เออ
มึงกูนี่
ด่านเนี้ย ด่านเนี้ยแผนพี่มอสห้ามใช้เลยต้องวิ่งให้เร็วที่สุดอะเพราะด่านนี้มันไม่มีโอเวอร์อะ
เฮ้ย เพชร สวัสดีจริงเหรอ
พี่มอสผมอยู่หน้าสุดแน่เลย
พี่อยู่ไหนวะ
เห็นตัวเองแล้วผมอยู่หน้าสุดด้วยผมอยู่ทางขวาเห็นไหมไดโนเสาร์ขวา
หน้าหน้าสุดหน้าหน้าสุดขวา อ๋อ
ไดโนเสาร์ขวาเราสุดขวาเห็นไหมโดดตบอยู่อะ
อ๋อ อ๋ออ๋อขวาสุดบนสุดขวาสุดโอเคพี่อยู่ซ้ายสุดล่างสุด
เห็นแล้ว เห็นพี่มอสแล้วเห็นผมแล้วนะ
เฮ้ย ไม่รู้แล้วกูกูต้องทัน
ไม่รู้ไม่รู้ว่าผมต้องผมต้องไปไม่ได้
อย่าไอ้สัตว์เอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ยโอ้ยเด้ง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 พี่เด้งพี่เด้งกัน
เฮ้ยพี่มอสผมผมจ่าฝูงว่ะ
พี่เด้งพี่เด้ง แต่ผูกไงโอเคพี่ตามไป
เร็วพี่มอสเร็วเร็ว
พยายามอยู่พยายามอยู่อย่าเบียดกู อุ้ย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 
เปิดประตูเพื่อนช่วยกันเปิดประตูช่วยกันดันเพื่อนช่วยกันดัน
ไม่ทางกูตามกูตามกูตามเข้าไปกูตามเข้าไปกูสายตามกูสายตามกูสายตาม สายตาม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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกูกำลังมากูลงไปกูลงไป
พี่มอสอยู่ไหน
ฟึบฟึบฟึบผมทางตรงกระทางเร็วสุดครับผมฟังพี่เอกมาไว้ ผมผมทางตรงกระทางเร็วสุดไอ้เชี่ยกูพาเฮ้ยให้เร็วเร็วเร็วจะถึงแล้วเร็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 ว
มอสเร็วผมจะเข้าเส้นชัยแล้วเร็วพี่มอสเร็ว
เร็วเร็วกำลังกำลังวิ่งกำลังวิ่งพี่ล่วงพี่ล่วงเฮ้ยอย่าชนอย่าชนกูนำแล้วอย่าเบียดกูไปก
พี่มอสเร็วพี่มอสเร็ว มา
ู เอ้ยเฮ้ยให้พี่จิตพี่จิตเพชรพี่ล่วงเลย
ขึ้นมา พี่มอส
กูกูจะถึงอยู่แล้ว
มันจะหมดแล้วพี่มอส
เอ้ยเอ้ยพี่ชนพี่ชนพี่ชนวิ่งไงวิ่งไงวิ่งไงมัน
วิ่งพี่วิ่ง ไม่ทันแล้วนะ มอส อยู่ตรงนั้นนะคือเห็นพี่มอสอยู่ข้างหน้าแต่มันไม่ถึงเส้นชัย
กู กูจะถึงกูจะถึงไอ้เหี้ย ไอ้สัสเอ้ยมันลื่นเนอะมันโชว์ดีเย็น
อย่า อย่าวิ่งชนไอ้ก้อนนั้นสิเดี๋ยววิ่งชนก็ถอยหลังเรื่อยๆ
มันโจนเองอ่ะ ขอพี่ผ่าน
โอ้ด่านนี้โอ้โหด่านนี้วิ่งวิ่งเรื่อยๆ
ด่านนี้อีกอะ มึงรู้ไง กูไม่รู้ไง
เนี่ยด่านนี้คือภารกิจง่ายๆมอสก็วิ่งขึ้นไปถึงเส้นชัยให้ได้
มันก็คงไม่ยากหรอกมั้งไอ้วิ่งอะ
มันจะมีทุกอย่างลอยมาหาเรา
ทุกอย่างด้วย
ทุกๆอย่างที่กินได้
มีประยุทธ์มีประยุทธ์ลอยมาไหม
ก็อยากให้มีเหมือนกันน่ะ
<laughs> มีปลามีปลาลีนานี่มีไหม
แต่ไม่ต้องลอยแต่ไม่ต้องลอยมาหาเราอะให้มันลอยไปไหนก็ได้ลอยไปไหนก็ไปอะ
<laughs> ไม่น่ารอดเฮ้ยเหี้ยกล้วย เย่เฮ้ยเพชรมาแล้ว
เข้าใจก่อนเดี๋ยวตกรอบ
เฮ้ย เฮ้ยไปได้เว้ย
ที่สุดท้าย ไปได้เว้ย
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ กูหาตัวมานี่เจอละ
ผมเป็นนายประตูเองทุกคนบุกเลย
อ๋อเพราะจะเป็นแบบผู้รักษาประตูด้วย
เป็นกองหลังเอง
ไม่ได้มีลูกบอลสองลูกมา เฮียเฮียปั่นปั่นที่ไป
นี่เลย ดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลยทุกคนลุยบุกบุกหนึ่งประตูเรียบร้อย
ไปไป เฮีย
ใครดึงวะเนี่ย
โอ้โห นายทวารนะไม่สามารถทะลวงทวารของเพชรได้ครับฝั่งนู้นครับ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ทวารเลยเหรอ
ทะลวงทวารทะลวงประตูไง นิดเดียวนิดเดียว
บอลลูกบอลกระเด้งเลยประตู
เออ
ตีเนี่ย
เฮ้ยเอาไปเลยดิ
ทำไมลูกบอลอยู่นี่หมดเลยวะ
เออ มันกระจุกกันตรงเนี้ย
โอ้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 โดนใครผลัก
เอ้ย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 
เฮ้ยเรียบร้อยเอามีคนเตะเข้าประตูตัวเอง
ไม่เข้าแล้ว โอ้ เสื้อเหลืองนี่เล่นบอลหรือเป่ากบครับเนี่ย ทำไมไม่โอ้โหเสื้อเหลืองไม่ได้เรื่องเลยว่ะ
อี
ไม่ได้คนไร้ฝีมือ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยชุดนี่เดียว
ชุด
นี่เดียวเพชรเพชรเพชรโดดเพชรโดดเออเฮ้ยเพชรลอยทำไม
กด ชุด เฮ้ยบอลวับ
เฮ้ยห้าแล้ว โอ้โก
อีหูนายประตูเซฟ
โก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 
เฮ้ย
เฮ้ยฮะลูกเดียวแล้วโก
บุกแล้ว
โกโอ้โหเชียวเล่นบอลหรือเป่ากบเนี่ยลูกที่เจ็ดก็มาแล้วโก
ทีมผมเก่งชิบหายเลย
โก
โก้โก้โก้ดูพี่มอสดูโทเกมมีคนโทเกม
ไม่ ไม่โยนเกมแล้วกูไปเล่นแล้วไอ้สัตว์ตัวนี้โอ้โก
ผลักเข้าประตูตัวเองกันเต็มที่เลยมันผลักเข้าประตูตัวเองกันเต็มที่เลยสีเหลืองอะ
เก้าศูนย์ กูไม่ไหวแล้วด้วยแบบไอ้ที่โดดไอ้ที่ได้ฆ่าตัวตายไปเถอะ
เซฟเซฟเซฟกองหลังมาแล้วกองหลังมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ตีแน่
ไอ้เชี่ยเล่นบอลหรือเป่ากบไอ้สัตว์
ไอ้
โอ้
บอลไปเติมมันเติมมัน
เฮ้ยพวกมันล่อมวยกันเพชรมันล่อมวยกันด้านซ้ายเห็นไหมน่ะเพชรไปดูไปดูไปดูมันล่อมวยกัน
เห็นแล้วไปนึงขอชุดขอชุดหน่อยขอชุดสวยๆลูกนึงสวย
ไอ้เหี้ยทำ ไอ้เหี้ยมันล่อมวยกันด้วยไอ้เหี้ยล่อมวยกัน
ทำอะไรกันน่ะ
ไอ้เหี้ยล่อมวยกันแล้วดูเหี้ยเด้อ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 ไม่ได้มันต่อยมันต่อยกันอะ
จับจับอย่าให้มันอย่าให้มันเล่นไปจับไอ้เป็ดไว้จับมันไว้
ไอ้เชี่ยออกเกมไอ้เชี่ยกดออกเกมไปเลยไอ้สัส
ยี่หือ เหลือมีเรื่องเลยที่สองคนออกเกมทีละคนละคนเดียว
ใจไม่ ใจ ไอ้ใจไม่สู้เลยวะ
พี่มอสมีสีเหลืองคนเดียวที่มันหล่นนั่นน่ะ
เอาเว้ยเอาเว้ย
เหลือสามคน
เออไอ้เฮ้ยด้วยเอาเว้ยเอาเว้ยเจ็ดคนเว้ยเฮ้ยเจ็ดคนเว้ย
ล่วงสองสามหรือเจ็ดคนด้วย เจ็ดคนนี้แม่งเก่งทุกคนในเป็นกู
เฮ้ยเพชรพี่เชื่อว่าเพชรทำได้เว้ย
ผมก็เชื่อผมทำได้เลย
ถ้าเพชรทำไม่ได้ทุกคนเม้นด่าเลยแบบไม่แค่นี้ทำไม่ได้หรอวะไอ้นี่แชมป์อยู่แล้ว
เดี๋ยว
ทุกคนต้องเม้นด่าเลย
มึงมาผ่านด่านแรกให้ได้ก่อน
<laughs>
เดี๋ยวมาว่ากันอ่ะ
มันเป็นสีสันไงทุกคน
โอ้โหกระดานอย่างนี้
<laughs> ด่านที่อะไรเนี่ยโคตรไกลเลย
วิ่งกระโดดจับมงโคตรไกลอ่ะ
วิ่งกระโดดเฮ้ยอันนี้สุดท้ายใช่ไหมเนี่ยนี่มงกุฎอ่ะ
สุดท้ายแล้ว
เฮ้ยเค
มงอยู่หน้าเราแล้วพี่มอสน่ะมงเห็นมงไหมผมพามาเห็นมงแล้วนะ
โอเคโอเคโอเค
ไป
ไปไปเพชรไป ฮือบรื้อบรื้อ เอาใจช่วยเอาใจช่วยเอาใจช่วยอยู่
เฮ้ยอย่าเบียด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 จะสลัดอย่าเบียด
เอาใจช่วยเอาใจช่วยเอาใจช่วยเฮ้ยหน้าจอมันสั่นด้วยว่ะโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
อุ้ยแตกอุ้ยแตก
โดนชน ไม่นะ ไม่นะ
เฮ้ยลูกบอลเพียบเลยไอ้เพชร
โอ้ ย ทำไมมันมันตรงนี้สามลูกเลยวะ
แตก แตกแตกแน่โอ้โห
ความดวงเออมันหล่นอยู่ตรงนี้
ทางทางตรงคือทางที่ดีที่สุดเลยและเร็วที่สุด
รอ ข้างหน้ารอด้วย
มึงเชื่อมึงเชื่อที่พี่เอกทางตรงทางที่เร็วที่สุด
โอ้ยไม่ทันแล้วพี่มอสมันได้แชมป์
ไอ้เชี่ยไปแล้ว จะได้ ไอ้เหี้ยแมว
แมว
เพชรดีแล้วเพชรแต่นี่พอนะ กระจอกเอ้ย
ดีแล้วแต่ดีไม่พอ
ไอ้กระจอกเอ้ย ไอ้กระจอกเอ้ย
เฮ้ย
กูรู้สึกว่ากูจะค้างอีกไหม
ดูมันสิ
โอเคกูค้าง
เออ
โอเคกูค้างเดี๋ยวกูออกเก็บเข้าไปก่อน
อีกแล้วเหรอ
ขวย
แรง